โยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเฟิร์สคุงนะ ก็อยู่เกม Roblox นะครับ ผมก็จะมาแจกเซิร์ฟ วี ไอ พี Blox Fruits นะครับ ก็จะไม่แจกแบบลิงก์ละ เพราะว่ามันแบบมีปัญหาไงก็แบบเรื่องการเตะคนเงี้ย มาเตะคนไม่ได้ครับ หรือมันอาจจะเตะได้แต่ผมไม่รู้คำสั่งไงเออ แล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าโปรเยอะมากเลยครับ ก็แบบแน่นอนนะครับว่าเซิร์ฟ วี ไอ พี ของผมนะไม่ให้เล่นโปรแน่นอน เพราะว่ามันแบบรบกวนคนอื่นไง แบบมันแย่งฟาร์มแย่งตีคาตาคุริอะไรเงี้ย จะเสก วี สอง จะไปเสก วี หนึ่ง เงี้ย มันก็เป็นปัญหาใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ให้ใช้โปรนะครับ แล้วก็ห้ามเกรียนด้วย ใครเกรียนก็เตะออกนะครับ แล้วก็ห้ามห้ามใช้แบบคำที่เหมือนกับการดูถูกนะครับ เพราะมันทำให้แบบมันอะไรวะ แบบสังคมมันดูแย่อะเออ เซิร์ฟนี้ก็เฉพาะสำหรับคนที่มาฟาร์มหาของเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับ ผมก็จะ add ชื่อไปนะครับ ทุกคนก็ส่งชื่อส่งชื่อมานะครับ ชื่อที่แบบมีแบบเป็นชื่อแบบชื่อหลักอะไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าไงอะที่มันจะมีตัวนี้อยู่อะแต่ว่าถ้าผม add ไปแล้วมันขึ้นอย่างนี้ครับ มันทุกคนต้องอันนี้ก่อนนะครับ ต้องไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ไม่งั้นผมจะ add ไม่ได้นะครับแบบคุณก็ไม่สามารถเข้าเซิร์ฟได้อะไรเงี้ย คุณต้องไปตั้งค่าความส่วนตัวนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ตั้งค่าอื่นๆเนี่ย ใครที่สามารถอนุญาตให้เป็นสมาชิกเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเขาได้นะครับ แล้วก็ปรับไปนะครับ <coughs> ปรับเป็นทุกคนนะครับ โอเค แค่นี้แหละ แล้วผมก็จะสามารถ add ไปได้อะไรเงี้ย แต่ทุกคนก็ต้องส่งชื่อมานะ ส่งชื่อเอ่ออะไรวะ ใต้คอมเมนต์อะความคิดเห็นอะโอเค ก็จะ add แบบนี้ได้แป๊บนึงโทรศัพท์แม่งปัญหาเยอะชิบหายเลย <laughs> กดได้ละ โอเคครับ <coughs> ก็จะสามารถกดจอยเข้ามาในเกมได้นะครับ ในเซิร์ฟได้อะไรเงี้ย โอเค แค่นี้แหละละมั้งน่าจะมีแค่นี้แหละ โอเค ไปละ บาย